สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะกับการอัปเดตสถานการณ์ข่าวสารของ Luna Classic และ Shiba รวมถึงภาพใหญ่ของตลาดณช่วงนี้นะคะเราจะเห็นนะคะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตลาดก็ค่อนข้างผันผวนอยู่เช่นเดียวกันนะคะมีการดันขึ้นและก็ทุบลงมาถึง2รอบเลยโอ้โหตื่นเต้นกันเลยนะคะสำหรับใครเป็นสายเทรดสาย short สาย long นะคะเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเล่นรอบทำกำไรได้และก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะสูญเสียมันเป็นกลไกของตลาดค่ะยังไงก็แล้วแต่สำหรับท่านใดที่ฟังในคลิปนี้ค่ะการลงทุนยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะทุกคลิปที่ดิฉันจัดทำนะคะก็จะมีคำแจ้งเตือนเสมอนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะโดยเฉพาะข่าวที่ดิฉันหยิบยกในเรื่องของ Luna Classic และ Shiba นะคะโดยการติดตามชุมชนนะคะและก็บทวิเคราะห์ต่างๆนะคะฉะนั้นค่ะให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะหากมีการพูดถึงราคาหรือกล่าวนะคะเรามาเริ่มนะคะด้วยคำเตือนกัน คลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำนะคะในการลงทุนค่ะเราไปเริ่มดูจากสภาพตลาดเลยค่ะตอนนี้ค่ะตลาดตอนนี้ก็เริ่มเขียวขจีนะคะหลังจากนะคะก็พุ่งมาแล้วก็ย่อตัวแล้วก็ไซด์เวย์เล็กน้อยนะคะจะสังเกตว่าบิตคอยน์ไปแตะ 70,000 แล้วนะคะและตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะพักตัวอยู่ที่ 68,000 นะคะต้องดูค่ะว่าบิตคอยน์ใกล้จะถึงนะคะการปรับฐานใหม่แล้วหรือยังนะคะถ้าปรับฐานจะอยู่ที่ไหนของฐานตรงนี้ต้องจับตามันจะมีการทุบลงไปเพื่อหาฐานสร้างฐานใหม่หรือไม่หรือมันสร้างฐานที่สูงขึ้นตรงนี้ก็ต้องจับตาดูเพราะอาทิตย์หน้าค่ะก็ยังมีการประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญอีกนะคะจะเห็นว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะช่วงที่ราคาดันขึ้นทุบลงมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริการวมถึงนะคะการมีข่าวในเรื่องของการรายงานนะคะการเขาเรียกว่าการวางเป้าหรือวางแผนนะคะในเรื่องของการเงินของเฟดนั่นเองนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็จะมีในเรื่องของการรายงานนโยบายทางการเงินของเฟดนะคะก็ทำให้ตลาดผันผวนแต่ไม่แรงเท่าไหร่ดูได้จากตลาดกลุ่มหุ้นก็ไม่ได้ทุบแรงนะคะส่วนของบิตคอยน์เรานะคะก็ถือว่านะคะถามว่าแรงไหมสำหรับดิฉันนะคะตั้งแต่เข้ามา2ปีก็ไม่ได้ถือว่าแรงมันก็วิ่งของมันอย่างนี้อยู่แล้วเนาะฉะนั้นนะคะมาดูในส่วนของตลาดนะคะในอาทิตย์นี้ค่ะยังคงต้องจับตาดูนะคะเพราะดิฉันเชื่อว่าเม็ดเงินยังหลั่งไหลเข้ามาที่บิตคอยน์และอย่างที่เราเห็นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่าเหรียญกลุ่มมิน ปั๊มค่ะนะคะ และตอนนี้กลุ่มของ AI ก็เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมีการนะคะปั๊มเขาเรียกว่าเจ้าที่อยู่ในเหรียญต่างๆค่ะเริ่มมีการทำราคากันแล้วนะคะเพื่อนนะคะหลายคนก็รอค่ะเหรียญรอเหรียญโปรเจกต์เหรียญใหญ่ๆเมื่อไรจะขยับนะคะดิฉันเองก็มีเหรียญใหญ่ๆถืออยู่ด้วยนะคะนอกจากบิตคอยน์นะคะบิตคอยน์เรารู้กันอยู่แล้วบิตคอยน์เป็นเหรียญใหญ่ที่สุดนะคะแต่นะคะเราก็รอเหรียญ Altcoin หรือเหรียญที่เป็นโปรเจกต์นะคะว่าเมื่อไหร่มันจะเคลื่อนที่เสียทีนะอย่างเช่นนะคะเหรียญนะคะADA ค่ะดิฉันก็มีถือ ADA อยู่ด้วยนะคะ XRP นะคะก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะคะดิฉันก็มีเหรียญใหญ่ๆอยู่หลายเหรียญนะคะต้องบอกก่อนนะวันนี้พูดถึงเหรียญที่ถือนะคะเหรียญที่ลงทุนแต่ไม่ใช่แนะนำในการลงทุนนะคะนี่คือเหรียญใหญ่ที่ดิฉันก็มีค่ะเพราะการลงทุนเรากระจายความเสี่ยงไว้ค่ะดิฉันก็มีเหรียญเขาเรียกว่าน้องมินค่ะนะคะเหรียญมินเหรียญนะคะเขาเรียกว่าเหรียญเล็กนั่นเองนะคะเหรียญผันผวนสูงอยู่ด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่ในส่วนข่าวนี้เป็นข่าวของ Luna Classic กับ Shiba นะคะซึ่ง Luna Classic นะคะก็ยังถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยังนะคะยังฟื้นตัวแบบไม่ 100% นะคะฉะนั้นนักพัฒนาหรือนักลงทุนทุกคนจะเข้าใจว่า Luna มันก็คล้ายๆกับมินอย่างหนึ่งเพราะมันยังไม่ เกรดหรือบล็อกเชนมันยังไม่ 100% นั่นเองฉะนั้นนะคะการลงทุนกับ Luna ยังต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อนนะคะ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานแต่ปีนี้ค่ะเป็นปีแห่งกระทิงค่ะแต่ยังเป็นกระทิงที่ค่อยๆเดินนะคะยังไม่เดือดเท่าไหร่นะคะนักวิเคราะห์บอกว่ากระทิงตอนนี้ที่เดินอยู่เนี่ยมันไม่ใช่กระทิงขวิดนะมันเป็นกระทิงที่เดินครึ่งวิ่งนะคะยังไม่ถึงกับขวิดเละค่ะนะฉะนั้นต้องจับตาดูเพราะอะไรตอนนี้ค่ะมันยังไม่ได้ขึ้นเยอะค่ะเปรียบเทียบกับนะคะในช่วงที่มันเคยขึ้นครั้งก่อนนะคะต้องจับตาดูค่ะเดือนนี้เขาบอกว่าเดือนนี้ถ้ามันจะขึ้นมันน่าจะขึ้นแรงที่สุดเดือนนี้ค่ะหลังจากนั้นมันก็จะดาวน์ลง 30-40 ปีขออภัย 30-40% จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะคะในส่วนของ Luna Classic ตอนนี้ลำดับอยู่ที่ 99 เริ่มถอยนะคะเพราะตอนนี้ Luna เริ่มพักตัวค่ะนะคะก็เหมือนกับหลายๆเหรียญนะคะพักตัวเนื่องจากตอนนี้ค่ะเหรียญที่เป็นเหรียญรองๆเหรียญนอกกระแสเริ่มมีเจ้าออกมาทำงานแล้วค่ะเขาเรียกว่าเจ้าหรือนะ วาฬในแต่เหรียญค่ะเขาบอกว่าเหรียญทุกเหรียญจะมีเจ้าประจำนะคะหรือมีเจ้าของนั่นเองฉะนั้นเจ้าของหรือเจ้าที่มีทุนเยอะๆค่ะก็เป็นตัวปั๊มราคาหรือทำให้พุ่งค่ะเพื่อดึงอะไรดึงรายย่อยเข้ามาเล่นมาเทรดฉะนั้นเราเป็นรายย่อยต้องระมัดระวังอย่าไปวิ่งไล่ราคาอย่าไปเป็นเม่าให้กับเขานะคะเพราะเขาจะขายใส่เรานะคะตรงนี้เป็นประสบการณ์ของดิฉันเองค่ะนะคะก็แบ่งปันนะคะฉะนั้นการลงทุนยังมีความผันผวนค่ะ Luna ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่196ค่ะปริมาณการเทรดอยู่ที่ 114.36 นะคะมูลค่าตลาดอยู่ที่ 14 ค่ะ ในส่วนของชิบะอินุล่ะ โอ้โห ชิบะยังอยู่อันดับที่ 10 เหมือนเดิมค่ะ ราคาล่าสุดชิบะค่ะอยู่ที่ 3503 ตัวท้ายนะคะ ปริมาณการเทรดค่ะ 2.65 billion เยอะอยู่ค่ะ มูลค่าตลาดอยู่ที่ 20.62 billion อันดับที่ 10 ค่ะ นะคะ สูสีกับ Dogecoin นะคะ อยู่นะคะ ลำดับต่อจาก Dogecoin ค่ะ Dogecoin 9 ค่ะ ชิบะ 10 ค่ะ ต้องจับตาดูอาทิตย์นี้ค่ะ นะ อาทิตย์ที่กำลังจะถึงเนี่ย ชิบะจะสามารถแซงหน้า Dogecoin ได้หรือไม่ ตรงนี้ต้องจับตาดูนะคะ หรือจะลดลงมานะคะ ก็ต้องดูค่ะนะคะ ส่วน Bitcoin ราคาล่าสุดอยู่ที่ 68,369 นะคะ ต้องดูค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ จะทะลุ 70,000 นะคะ ไปจนถึงนะคะ 75,000 หรือไปถึง 80,000 หรือไม่นะคะ มีนักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์นะคะ ก่อนที่จะถึงเดือนหน้า บิตคอยน์อาจจะเห็น 100,000 โอ้โฮ จะไปถึงขนาดนั้นเลยนะคะ มันก็อาจเป็นไปได้ค่ะนะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ จะสังเกตนะคะ มันใช้วิ่งใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียว 70,000 ค่ะ ฉะนั้นมันไม่แปลกนะคะ ที่มันจะ 70,000 ไป 80,000 ต่ออาทิตย์ค่ะนะคะ ทุกอาทิตย์ของมันนะคะ มันก็ไม่แน่ค่ะ 100,000 นะ ต้องจับตาดู ถ้า 100,000 แล้วต้องตัวใครตัวมัน เพราะอะไรมันอาจจะดาวน์ลงได้นะคะเพื่อน ฉะนั้นก็ต้องจับตาดู นี่คือการวิเคราะห์ของดิฉัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร มันมีโอกาสไปถึง 100,000 ภายในเดือนนี้หรือไม่ สายกาวนะคะ บอกก่อนนะคะ คือการกาวนะคะ ก็ลองร่วมแสดงความคิดเห็นกันค่ะ นี่ก็คือในส่วนของนะคะภาพใหญ่ของตลาดนะคะ มาดูอารมณ์นักลงทุนค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทะลุ 90,000 อารมณ์นะคะ ขออภัย 90 ค่ะนะคะ เขาเรียกว่าจุดของโลภสุดๆค่ะนะคะ เมื่อโลภสุดๆมันต้องมีการตีทุกทีค่ะ เขาเรียกว่าทุบลงมาค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่ในโซนโลภแต่ยังไม่ถึงที่สุดค่ะ 84 นะคะ อารมณ์อยู่ที่ 84 ค่ะ มาดูในส่วนของ Luna Classic บ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ Luna Classic ชุมชนก็เริ่มออกมากล่าวกันแหละว่าถือ ถือ ถือ รอ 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 รอขายกันค่ะ ไม่ใช่อะไรเลย รอขายค่ะนะคะ ดิฉันก็เองก็เช่นเดียวกัน รอขายเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มมิน กลุ่มเหรียญย่อยๆนะคะ เรานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ นักลงทุนก็จะเล่นกันเป็นรอบนะคะ ระยะสั้นกันนั่นเองนะคะ หรือถือตามเป้าค่ะนะคะ เพราะมันจะผันผวนสูงค่ะ โดยเฉพาะใครที่ไม่ชอบผันผวนก็มักจะไม่อยากถือนานนะคะ อยู่ที่เราจะพิจารณาค่ะว่าเราจะลงทุนแบบไหนนะคะ มาดูต่อค่ะ ท่านนี้บอกว่า Luna มีรูปแบบไทยส่งธงลันแบบแผนภูมินะคะ 1 ชั่วโมงที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวออกไป มันจะเป็นการข่าวนะคะ ฝ่าวงล้อมหรือเป็นเพียงการหลบหนีอย่างช้าๆนะคะ นี่ก็คือเชิงเทคนิคค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า Luna ยกตูดขึ้น ค่อยๆยกตูดนะคะ หลังจากไซด์เวย์ออกข้างมาค่อนข้างนาน ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ช่วงที่มันพักตัวนานไม่รู้ว่าเพื่อนๆท่านใดเก็บกันบ้างนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ ขบวนไม่ต้องกลัวว่าจะตกขบวนค่ะ มันจะมี นะคะ มันมีโอกาสที่มันจะย่อ มันมีโอกาสที่มันจะ กลับมาค่ะถ้าบิตคอยน์เนี่ยมีการนะคะหานะคะสร้างฐานใหม่หรือนะคะดาวลงทุบลงมา 30-40% แน่นอน Luna อาจจะมากกว่านั้นค่ะนะคะ Luna อาจจะมากกว่านั้นค่ะสถิติ Luna นะคะบิตคอยน์เนี่ยทุบมาประมาณ 10 20 30% Luna เอาไปเลย 50% ค่ะนั่นคืออดีตที่ผ่านมาของ Luna ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะไม่ได้เก็บของกันนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะอย่าให้ตกขบวนในรอบถัดไปค่ะรอบนี้รออดทนค่ะใครไม่มีของหรือใครมีน้อยอดทนรอไว้ค่ะไปชิลๆไปทำกิจกรรมอื่นๆค่ะอย่าไปซีเรียสกับการลงทุนเราวางแผนขายไว้แค่นั้นเองนะคะเขาเรียกว่าตั้งขายไว้ล่วงหน้าค่ะมันมาเมื่อไหร่เราขายเมื่อนั้นค่ะอย่าลืมหลัก DCA เก็บกับถัวเฉลี่ยในการขายนะคะอย่าขายตุ้มทีเดียวและก็อย่านะคะอย่านะคะอย่าลืมขายเอาต้นทุนกลับมาด้วยค่ะนะคะตัวดิฉันเองก็ยังไม่ได้ขายเลยค่ะรอเหมือนกันนะคะเรามาดูค่ะเรามาร่วมกันวิเคราะห์ค่ะคุณคิดว่ายังไง Luna ขายเป้าลดศูนย์นะคะตอนนี้มีศูนย์3ตัวอยู่ Luna เพื่อนๆคิดว่ารอบต่อไป Luna จะถึง$1ไหม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะการพุ่งกระทิงใหญ่ครั้งนี้ Luna จะต่อ$1ได้ไหมเพื่อนๆลองร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะและเพื่อนๆมีเป้าหมายรอกันเท่าไหร่นะคะ1บาท5บาท10บาทหรือ50สตางค์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะหรือตีเป็นเซนนะคะเป็นเซนนะคะ1เซนของดอลลาร์10เซนนะคะใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือเอาศูนย์แค่เหลือศูนย์2ตัวฉันก็เอากำไรได้แล้วนะคะเพราะแต่ละคนอาจจะถือยอดไม่เหมือนกันค่ะมีเป้าไม่เหมือนกันนั่นเองร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะดิฉันก็จะรอ$1ค่ะนะคะดิฉันมีวางเป้าไว้ก็คือ1บาทกับ$1 1บาทมาขายก่อนรอบแรกนะคะและรอค่ะที่เหลือรอนะคะมันจะเป็นไปดังเป้าหรือไม่นะคะหรือจะรอเก้อ$1ตรงนี้ตอบไม่ได้ค่ะว่ามันจะมาหรือไม่อยู่ที่เรารับความเสี่ยงได้หรือไม่นะคะเรากันความเสี่ยงนี้ไว้แล้วหรือไม่แค่นั้นเองนะคะเราถือมันได้ไหมแค่นั้นเองนะคะมาดูค่ะท่านนี้บอกว่า Luna กำลังเติมเชื้อเพลิงพร้อมที่จะบินขึ้นจรวดค่ะใครพร้อมขึ้นเครื่องบินหรือจรวดครั้งนี้อาจจะเสี่ยงหน่อยนะถ้าคุณพร้อมเสี่ยงคุณเตรียมไปด้วยกันได้เลยค่ะท่านนี้บอกว่าเตรียมนับถอยหลังได้เลยค่ะมาต่อค่ะนะมาวันนี้ก็มาในเชิงสายข่าวนะคะเพื่อนมาเชิงสายข่าวท่านนี้บอกว่าบนกราฟรายสัปดาห์ของ Luna ดูเหมือนสถานการณ์ในช่วง6เดือนที่ผ่านมานะคะคือพูดง่ายๆมันจะคล้ายๆกันนะคะหากดูย้อนหลังไปในอดีตด้วยนะคะ Luna เนี่ยนะคะพุ่งขึ้นไปอย่างแรงและตอนนี้ค่ะกำลังจะพุ่งกลับไปที่นะคะ1นะคะเราจะเห็นนะคะมันพุ่งขึ้นไปและมันก็กำลังจะกลับไปที่เดิมและมันจะไปที่1สตางค์ นะคะ1สตางค์2สตางค์นะคะใน เมื่อปี 2022 ได้หรือไม่ต้องจับตาดูในเดือนนี้ค่ะ โอ้โฮ เดือนนี้มันก็ไวมากนะ ถ้ามันไปถึงได้เจ๋งมากเลยค่ะ นะคะสาวน้อยลูน่านะคะ ถ้าสามารถไปถึงได้นะคะ ก็ต้องจับตาดูค่ะ ท่านนี้บอกว่านะคะ นับ มันวนเวียนอยู่กับจุดต่ำสุดเป็นเวลาหลายสัปดาห์และให้โอกาสในการซื้อให้คิดบวกนั่นเองท่านนี้ก็ประมาณว่าถ้ามันไม่ไปไหนมันนะคะย่อตัว sideway ออกข้างให้ถือว่าเป็นจุดดีค่ะเก็บสะสมของไว้ค่ะให้คิดบวกๆไว้ค่ะนะคะและก็ถ้ามันขึ้นไปอย่าลืมค่ะท่านนี้ก็บอกว่าเอากำไรบ้างนะคะกำไรบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเราสะสมของไว้เยอะมันพุ่งสูงขึ้นน่ะนะคะก็แบ่งนะคะทำกำไรบ้างนะคะนี่ก็คือสำหรับมุมมองของท่านนี้ค่ะมาท่านนี้ค่ะก็มีการแบ่งปันนะคะตอนนี้ค่ะ Luna Classic ค่ะมีนะคะมีการถูก list เข้าไปในกระดานเทรดนะคะนะคะ1กระดานเทรดค่ะนั่นก็คือ WEEX นะคะ WEEX Option นะคะ WEEX of Wyck Official นะคะประกาศว่าพวกเขาจะแสดงรายการถ้าสะกดภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะรายการ Luna นะคะการซื้อขายนะคะในมีผลในวันที่ 11 มีนาคมนะคะก็คืออาทิตย์นี้ค่ะก็จะมีการ list เหรียญนะคะเข้ากระดานเทรดนั่นเองกระดานเทรด WEEX นะคะถ้าเรียกชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะคะเป็นกระดานเทรดที่ดิฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะนะคะรู้จักไม่กี่กระดานค่ะมาดูท่านนี้ค่ะในเชิงเทคนิคค่ะนะคะเขาบอกว่า Luna มีรูปทรงที่เดินเนี่ยนะคะเหมือนกันกับปี 22 ฉะนั้นมีโอกาสตอนนี้ Luna พักตัวมาเป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะเราจะเห็นว่าพักตัวประมาณเดือนถึงเกือบ2เดือนเลยและก็ตอนนี้ค่ะพุ่งเนี่ยนะคะทรงของมันเนี่ยพุ่ง นะคะพุ่งชี้ขึ้นนะฉะนั้นเนี่ยท่านนี้บอกว่ามันกำลังกลับไปที่นะคะปี 2022 ค่ะจะเห็นว่าช่วง 2022 Luna เนี่ยก็จะมีการพักตัวก่อนที่จะพุ่งช่วงเดือนถ้าจำไม่ผิดเดือนตุลาคมนะคะนะคะช่วงนั้นมันพักตัว1เดือนครึ่งค่ะและหลังจากนั้นมันก็พุ่งไปถึง2สตางค์ท่านนี้บอกว่ามันจะกลับไปที่เดิมก็คือไปที่2สตางค์และอาจจะไปมากกว่านั้นเขาวิเคราะห์ว่ามันจะลุยพุ่งเกินกว่านั้น 600% ไปถึง 0.0013 ค่ะก็คือลด0เหลือ2ตัวค่ะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราต้องจับตาปีนี้นะคะดิฉันก็ขอเลยปีนี้ไป1สตางค์เลยนะคะนะคะเหลือ0 2ตัวก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะคะถ้าปีนี้ Luna เหลือ0 2ตัวสำหรับดิฉันถือว่าเจ๋งมากและปีหน้าไปแตะเลยค่ะไปแตะอะไรไปแตะ1สตางค์เลยได้ขออภัยไปแตะ1เซนเลยนะคะอย่างน้อย1เซนในปีหน้าค่ะนะคะปีนี้เนี่ย1บาทไทยค่ะให้คนไทยเราได้ไปเลี้ยงไปเฉลิมฉลองค่ะเพราะมีหลายท่านก็รอ1บาทแต่เราอย่าลืมนะคะใครมีนะคะมีแผนมีนะคะมีแผนนะคะอย่าลืมวินัยของเรานะคะเพราะเวลามันพุ่งเป็นกระทิงเรามักจะลืมค่ะลืมแผนวินัยของเราและก็ไม่ขายค่ะผลสุดท้ายก็ขาดโอกาสขายและตลาดมันก็ย่อดาวน์ลงมาต้องรอใหม่ นะรอใหม่อย่าลืมนะคะตั้งไว้ล่วงหน้าเลยค่ะแบ่งไม้ขายไว้ค่ะนะคะเอากำไรไว้ค่ะนะคะท่านนี้บอกว่า Luna นะคะถึง นะคะมันจะถึง 0.001 ไม่ใช่เรื่องตลกเป็นความบังเอิญที่ดีที่ระดับนะคะ FIB นะคะที่ 1.618 คือนะคะ 0.0012.618 อยู่ที่ประมาณ 0.0016 ค่ะเขาบอกว่ามันไม่บังเอิญมันมีโอกาสที่จะไปได้ค่ะเพื่อนๆนะจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่ก็ต้องจับตาดูค่ะมาดูข่าวของมาปิด ถ่ายนะมาดูข่าวนี้ค่ะในเรื่องของการโหวตกันบ้างค่ะท่านนี้พูดถึงการโหวตค่ะตอนนี้มีการเปิดโหวตในเรื่องของการนะคะแผ่นฟอร์มเรื่องเครื่องมือตรวจสอบนะคะในเรื่องของนะคะข้อเสนอนี้ค่ะเขาบอกว่าผู้ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดนะคะโหวต yes ในการโหวตซึ่งจะทำให้ Terra Classic Chain พร้อมสำหรับทุกโครงการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุน Terra ค่ะนะคะนี่ก็คือผลการโหวตล่าสุดนะคะในเรื่องของ Luna Classic นะคะในเรื่องของเตรียมความพร้อมกับโครงการใหม่ๆนะคะมาดูข่าวนี้กันบ้างค่ะนะคะของเว็บไซต์นี้ค่ะนะคะเขาบอกว่าข้อเสนอ Luna Classic ของแท้แลบผ่านอย่างเป็นทางการอัตราการเผาไหม้ของ Luna พุ่งสูงขึ้นนะคะชุมชน Luna ได้อนุมัติข้อเสนอของผู้พัฒนา Tor Lab สำหรับอัปเดตหลักที่สำคัญเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะฟังก์ชันการทำงานและการทำงานร่วมกันนะคะ แพ็กเกจอัปนะคะแพ็กเกจอัปเกรดความปลอดภัยของแท้ของแล็บนะคะรวมถึงการปรับปรุงและการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับปลอม IBC Go และนะคะ Cosmos SDC ค่ะนี่ก็คือข้อเสนอใหม่ล่าสุดนะคะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ค่ะเป็นการขยายบล็อกนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเป็น 0.47 นะคะ Cosmos นะคะและก็นะคะก่อนหน้านี้มาเป็น 0.501 นะคะข้อเสนอนี้ได้ให้การอัปเกรดสำคัญสำหรับนะคะCosmos นั่นเองนะคะข้อเสนอนี้ได้รับการโหวตใช่ 99.95% ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอการอัปเดตค่ะนะคะประสิทธิภาพราคา Luna และ USTC หลังจากมีการนะคะมีการผ่านข้อเสนอแล้วนะคะท่ามกลางอัตราการเผาไหม้เพิ่มขึ้นนะคะราคาก็นะคะเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงที่ผ่านมา 12% นะคะและนะคะ Luna Classic นะคะราคาล่าสุดอยู่ที่193นะคะ24ชั่วโมงก็นะคะอยู่ที่184และ197ค่ะนี่ก็คือสถานการณ์การวิเคราะห์ค่ะมาดูอีกหนึ่งเว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์เดียวกันนะคะขออภัยเว็บไซต์เดียวกันเลยนะคะก็วิเคราะห์นะคะอินเทอร์เน็ตช้าสักเล็กน้อยนะคะขออภัยเรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะนะคะโอ้อินเทอร์เน็ตส่วนข่าวนี้ค่ะพูดถึงการอัปเดตครั้งใหญ่ต่อไปของ Luna Classic Future จะกลับราคา Luna ไปที่ 03 ตัว5ดอลลาร์หรือไม่นะคะชุมชน Luna ได้เริ่มโหวตให้กับการอัปเดตครั้งใหญ่นะคะของบล็อกเชนหลังจากการอัปเกรด Parimity ครั้งใหญ่ของปีที่แล้วอัปเกรด Terra Classic เวอร์ชัน 2.4.2 เพื่อแนะนำ IBC Pool นะคะเป็นหลักจะช่วยให้เปิดใช้งาน dApp บนล็อกนะคะบน Luna Classic ได้โดยส่วนใหญ่จะเป็น Enterprise DAO นะคะ Luna โหวตข้อเสนออัปเกรดเวอร์ชัน 2.42 ข้อเสนออัปเกรดเวอร์ชัน 2.42 เปิดให้โหวตแล้วใน Station Wallet โดยกำลังค้นหาผู้ตรวจสอบความถูกต้องและการอนุมัติจากชุมชนเพื่ออัปเกรด นะคะ Client นะคะTerra นะคะเป็นเวอร์ชัน 2.4.2 นะซึ่งอัปเกรดเวอร์ชัน 7 ค่ะข้อเสนอผ่าน chain Luna Classic จะหยุดที่ความสูงของบล็อกนะคะ 17309 303 ตัวคาดว่า จะนะคะในเวลา 14.00 UTC ของวันที่ 25 พูดง่ายๆข้อเสนอนี้ผ่านก็จะเริ่มมีการเกรดนะคะช่วงวันที่ 25 นั่นเองช่วงบ่ายโมงนะคะ นี่ก็คือข่าวนี้ค่ะเราไปเริ่มข่าวชิบะกันบ้างค่ะข่าวชิบะค่ะเราจะเห็นว่าชิบะนะกลุ่มของมินค่ะก็พุ่งระนาวระนอกนะคะระนาวเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหนึ่งในนั้นก็ชิบะนำทีมนะนั่นเองนะคะชิบะอินุค่ะสร้างธงรันดวงตาเคลื่อนตัวเหนือนะคะไปที่ 04 ตัว 45 ค่ะหลังจากนั้นก็ย่อลงมาอย่างที่เราเห็นนะคะการควบรวมกิจการอย่างต่อเนื่องโดยชิบะส่งผลให้เกิดรูปธงกระทิงซึ่งบ่งชี้ว่าการทดสอบจุดสูงสุดครั้งล่าสุดนี้กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หลังจากแตะระดับสูงสุดใหม่ที่ประมาณ 04 ตัว 45 ดอลลาร์ราคาของชิบะก็ นะคะก็เห็นการปรับฐานที่แข็งแกร่งซึ่งนะคะผลักดันให้ต่ำนะคะ 0.404 ตัว 727 นะคะอย่างไรก็ตามตั้งแต่นั้นชิบะก็ดีดตัวขึ้นพร้อมกับตลาดอื่นๆและตอนนี้ซื้อขายอยู่ที่ 04 ตัว 33 ตัวชี้วัดเทคนิคค่ะยังชี้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตสำหรับนักลงทุนชิบะสำหรับบรรดาตัวชี้วัดเหล่านี้คือการก่อตัวของธงกระทิงบนกราฟ 4 ชั่วโมงนะคะตามที่แชร์บนคริปโตนะคะซึ่งเป็น พันธมิตรอย่างเป็นทางการของแม็กธงนะคะกระทิงอันสง่างามทำให้ชิบะก้าวนะคะจุดสูงสุดก่อนหน้านี้ในอนาคตหากผลลัพธ์ดังกล่าวเกิดขึ้นการดำเนินล่าสุดของชิบะจะเป็นเพียงตัวอย่างวัวสกุลเงินดิจิตอลจะส่งมอบ อะไรในตลาดกระทิงเต็มรูปแบบนะคะเขาก็ตุ้นให้นักลงทุนมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายสูงสุดโดยจำไว้ว่าชิบะก็เหมือนกับตลาดอื่นๆที่กำลังอยู่ในช่วงกระทิงนะคะตัวชี้วัดอื่นๆชี้ไปที่กำไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากกระทิงแล้วนะคะตัวชี้วัดอื่นๆยังชี้ให้เห็นถึงชิบะอาจยังไม่เสร็จสิ้นจริงๆตัวชี้วัดนี้นะคะในเรื่องของ MACD เทคนิคค่ะเน้นความสัมพันธ์ระหว่างราคาเฉลี่ย2ราคาของสินทรัพย์นะคะดังนั้นแผนภูมิดังกล่าวด้านล่างแสดงเส้น ทั้งสองบนตัวชี้ชิบะ MACD รายวันยังคงห่างกันอย่างกว้างขวาง สิ่งนี้บ่งชี้ถึงการเริ่มต้นที่เป็นไปได้แนวโน้มขาขึ้นค่ะนะคะ ฉะนั้นหมายความว่าชิบะยังคงอยู่ขาขึ้นยังคงมีโอกาสที่จะแรงอยู่ เรารู้อยู่แล้วปลาวาฬสะสมอย่างต่อเนื่องเพื่อทำราคาอย่างที่เราเห็นกระดานเทรดต่างๆค่ะสะสมชิบะอย่างมากมายอย่างเช่นฮอลลีนะกระดานเทรดฮอลลีขออภัยกระดานเทรดของอเมริกาค่ะนะคะโฮลีนะคะดิฉันก็เรียกชื่อผิดอยู่เรื่อยเลยนะคะมี Binance ก็สะสมเยอะค่ะและก็นะคะมีหลากหลายกระดานก็แล้วกันนะคะดิฉันเชื่อว่านั่นแหละเขาอาจจะมีส่วนในการขายให้กับรายย่อยค่ะ มาดูข่าวนี้ต่อค่ะพูดถึงชิบะบนเส้นทางเพื่ออนาคตค่ะนะคะข่าวนี้บอกว่าสกุลเงินชิบะใกล้ถึงเหตุการณ์สำคัญโดยชุมชนต่างเฝ้าดูเหรียญเพื่อลบศูนย์อีกหนึ่งออกจากราคาอย่างกระตือรือร้นค่ะดิฉันก็รอจับตาอยู่เหมือนกันให้ชิบะไปถึง1บาทหรืออย่างน้อย50สตางค์นะคะ50สตางค์บาทไทยนะคะหรือไม่ต้องถึง50สตางค์ค่ะ1เซนต์มันจะเป็นไปได้ไหม30สตางค์บาทไทยค่ะชุมชนลูน่าเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ชิบะจะลบศูนย์อีก1ออกจากจุดราคาด้วยราคาปัจจุบัน0 5ตัวนะคะนี่คือข่าวเก่านะจากในช่วงนะคะช่วงก่อนนะคะข่าวนี้นะคะ ลูน่าลบไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะในอดีตที่ผ่านมาลูน่าก็ลดไปแล้วนะคะ การลบศูนย์สำหรับนะคะผู้ที่ไม่คุ้นเคยนะคะจะเห็นว่าลูน่าก็ลดศูนย์มาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นเนี่ยจากที่เมื่อก่อน0 5ตัวลดศูนย์เหลือ0 4ตัวตอนนี้ค่ะก็ทะยานไประดับต่ำสูงสุดก็คือ0 4ตัว4กว่านะคะจากนั้นต้องรอต่อมาค่ะเพราะชุมชนก็วิเคราะห์รอลดศูนย์ให้ได้นะคะเหลือ0 3ตัวมันจะเป็นไปได้หรือไม่สำหรับลูน่านะคะใจกระตุ้นของลูน่าแน่นอนค่ะก็คือนะคะบิตคอยน์ทะลุนั่นเองบิตคอยน์มันไปลูน่าก็ไปค่ะไปดูข่าวอื่นค่ะข่าวนี้อาจจะล้าสมัยไปสักเล็กน้อยค่ะมาข่าวนี้ค่ะเป็นข่าววันที่9มีนาคมค่ะชิบะเป็นผู้นำนะคะตอนนี้ก็ถือว่านะคะเป็นผู้นำนะคะ Bitcoin Ethereum Dog นะคะ BCH บน Robinhood ค่ะนะคะแน่นอนค่ะ Robinhood นี่สะสมชิบะเลยนะคะฉะนั้นและก็ทำการตลาดเรื่องชิบะค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ Robinhood นะเป็นวาฬตัวใหญ่ของชิบะเช่นเดียวกันนะคะชิบะค่ะครองอันดับ1ในกระดานผู้นำอย่าง Robinhood สำหรับคริปโตอันดับ นะคะอันดับ10อันดับแรกที่ได้รับกำไรมากที่สุดในสัปดาห์นะคะชิบะยังคงสร้างความปั่นป่วนในตลาดคริปโตอย่างต่อเนื่องหลังจากประสิทธิภาพที่น่า อ้าปากค้างเมื่อเร็วๆนี้ราคาของโทเค็นมีมสุนัขพุ่งขึ้นเป็น0นะคะ04ตัว4 500ดอลลาร์ในวันที่5มีนาหลังจากเริ่มดำเนินการในรูปแบบพาราโบลานะคะแม้จะสูญเสียกำไรไปมากแต่ชิบะก็ยังนั่งสบายในฐานสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่10โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 20.91 พันล้านดอลลาร์นะคะ ชิบะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า Doge Ethereum BTC ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจชิบะครองตำแหน่งแรกในสินทรัพย์คริปโต 10 อันดับแรกพร้อมกำไรรายสัปดาห์สูงสุดจากโรบินฮูดการพัฒนาได้รับการแบ่งปันนะคะอันนี้ก็คือนะคะข้อมูลของชิบะค่ะมาปิดท้ายข่าวชิบะนี้กันค่ะชิบะเผชิญแนวต้านขั้นต่ำบนเส้นทางสู่04ตัว8845นะคะในแนวนะคะในแนวต้านเดิมนะคะก็คือปี 2021 นั่นเองชิบะจะไปถึงหรือไม่จะนะคะไปแตะได้หรือไม่นะคะดิฉันเชื่อว่าไปถึงได้บิตคอยน์ยังไปถึงได้เลยฉะนั้นชิบะก็ไปถึงได้เช่นเดียวกันค่ะการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของชิบะล่าสุดได้ทำลายจุดแนวต้านที่น่าเกรงขามส่วนใหญ่ซึ่งนำไปสู่ระดับสูงสุดตลอดกาลคือ04ตัว8845โดยมีแนว ต้านเหลือน้อยที่สุดที่จะทะลุนะคะเพราะตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะคะมาที่0 0 4ตัวนะคะ04ตัว44กว่าแล้วนะคะเขาเรียกว่าครึ่งทางของนะคะจุดนะแนวต้านเดิมปี 2024 นั่นเองนะคะ ชิบะออกแบบการขึ้นราคาที่น่าประทับใจนะคะตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาโดยเพิ่มขึ้น 379% ค่ะมาที่05ตัว9512เมื่อ24กุมภาสู่ระดับสูงสุดก็คือ04ตัว4563ในวันที่5มีนาท่ามกลางแนวโน้มขาขึ้นสินทรัพย์ นะคะผนึกจุดหนึ่งในกำไรที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดนะคะซึ่งทำได้ดีกว่าตลาดทั่วไปค่ะแม้จะเผชิญกับแนวต้านที่ปริมาณนะคะ04ตัว45และลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ทางจิตวิทยาที่04ตัวนะคะ4แต่ชิบะก็ยังคงรักษาแนวโน้มขาขึ้นโดยเพิ่มขึ้นอย่างมาก 114% ในช่วง7วันที่ผ่านมาค่ะชิบะทำลายกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วขณะนี้ชิบะนะคะอินุได้ นะคะฝ่าฝืนระดับแนวต้านที่มีศักยภาพส่วนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพอยู่เพื่อไม่ให้มันฟื้นขึ้นมาจากระดับสูงสุดตลอดกาลทรัพยากรการวิเคราะห์บล็อกเชนนะคะนี่ก็คือนะคะในเรื่องของราคาฉะนั้นต้องจับตาดูอาทิตย์นี้ค่ะชิบะจะนะคะเพิ่มขึ้นอีกนะคะเป็นหลัก100%อีกหรือไม่ชิบะดูเหมือนว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกท่ามกลางรูปแบบนะคะชายธงนะคะนี่ก็คือนะคะในเชิงเทคนิคค่ะเผชิญกับกำแพงขายอีก3มุมก่อนที่จะสามารถกู้คืน ATH นะคะก็คือ04ตัว8845ดอลลาร์ได้อย่างไรก็ตามกำแพงขายเหล่านี้ค่อนข้างอ่อนแอเมื่อเทียบกับกำแพงที่สินทรัพย์พังก่อนหน้านี้ค่ะฉะนั้นจับตาดูอาทิตย์นี้ชิบะจะ ไปแตะ8845ได้หรือไม่นะคะนี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้หากสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัย สำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะปิดท้ายด้วยคำเตือนการลงทุนยังคงมีความผันผวนนะคะเพื่อนๆใครเล่น short เล่น long ต้องให้ระมัดระวังไว้นะคะหรือใคร ช่วงนี้ค่ะก็ต้องระวังเพราะราคาบางเหรียญมันอาจจะวิ่งสูงอยู่หรือมันกำลังพุ่งอยู่นะคะการที่เราเข้าไปเก็บช่วงขณะที่มันพุ่งนะคะมันคือการเกาะขบวนซึ่งอาจจะติดดอยหรืออาจจะเสียหายได้นะคะฉะนั้นต้องใช้เงินเย็นนะคะหาจุดเข้าค่ะนะคะและก็อย่าไปไล่ราคาค่ะป้องกันความเสี่ยงนะคะวันนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นนะคะคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์กดไลค์และ Subscribe ให้ค่ะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขลงทุนแล้วทำกำไรได้กันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ